สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับทุกคนพบกับผมแซมวิ่งอีกแล้วนะครับ โอ้ จานออสขุดจะหมดแล้วนะนี่ มาดูครับดูดินครับป๊าด ใกล้หมดแล้วครับเพื่อนๆ นี่ฮะ โอ้อย่างลึกครับ เนี่ย ดินจะหมดแล้วได้นี่ เดี๋ยวประมาณอีกไม่กี่เที่ยวก็หมดแล้วครับวันนี้ก็น่าจะหมดแล้วครับทุกคนวันนี้ก็น่าจะได้ย้ายแล้วครับวันนี้ นี่ฮะ จานออสขุด ได้ลึกมากครับทุกคน ขุดได้ลึกครับ นี่ฮะ อันนี้ก็อยู่กับทีมงานโทนหนึ่งอีกแล้วนะครับ โอ้ ไปแล้วครับ เอาเสียเล็ก นี่ฮะ วันนี้ก็ ร้อนครับ ตอนช่วงบ่ายๆครับทุกคน ช่วงบ่ายๆแล้วครับ โอ้บ่อนี้ได้ดินหลายร้อยเที่ยวนะครับนี่ ขุดได้ สวยมากครับจานออส นี่ฮะ เก็บน้ำได้ทั้งปีเลยครับสระนี้ ไม่ต้องไปพึ่งที่ไหนเลยครับ ถ้าคิดจะมาถมก็ไม่ต้องคิดนะครับ <laughs> โอ้หลายรถ ถ้าจะถมดินนี่ไม่ต้องคิดเลยครับ หมดเยอะครับถ้าจะถมสระนี้นะ หมดเยอะมาก ไม่รู้ขุดออกไปกี่ร้อยเที่ยวแล้ว ถ้าขุดขนาดนี้ไม่ต้องถมคืนครับ เปลืองเงินครับ แต่บางสระเขาขุดแล้วเขาก็ถมคืนนะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่สระนี้ไม่ต้องถมคืนครับ ขุดโคตรเยอะครับ นี่ฮะ เต็มแล้วครับออกแล้ว นี่ฮะ ไปแล้วครับสมบัติพ่อตาเอา โอ้ ทีมงานนี้ฮีโน่เยอะครับ ไม่ต้องสืบครับ เยอะครับ <laughs> เยอะเยอะเลยแหละ มีฟูโซ่คันเดียวมั้งครับ <laughs> เป็นฟูโซ่แต่นอกนั้น เป็นฮีโน่หมดเลยครับ สงสัยแกชอบฮีโน่ครับ เนี่ย ผมพาไปดู สระดีกว่าครับทุกคน ว่า จะใหญ่แค่ไหน นี่ฮะ ดูอ่ะ โอ้ ใหญ่เลยครับ กี่ไร่นี่ ทุกคนช่วยดูครับ สระนี้กี่ไร่ครับ นี่ฮะ ไปแล้วครับ เอาแมคโครขึ้นก่อนครับ เอาไปไหนนะแมคโครน่ะ อ๋อขูดมาก่อนครับขูดมาก่อน เอาไม่ได้ขูดบอกเอานี่ขึ้นงี้ครับ โอ้ หวาดเสียวครับ ใครไม่เคยขับแมคโครนี่หวาดเสียวเลย อาจารย์ออสจะทำอะไร โอ้มาแล้วครับเสี่ยต้อม มาดูกันครับแกจะทำอะไรเนี่ยเอาขุดเอามันตรงนี้เลยวะ ขุดเอาตรงนี้เลยครับ โอ้ นี่ฮะ รถจะวนรอบกันพอดีเลยครับทุกคน พอดีเลยครับ แบบคันนั้นไปปุ๊บคันนี้มาปุ๊บก็ได้ตักเลยครับ ไม่ต้องรอนานครับ วิ่ง5 คันครับพอดี นี่ก็ประมาณ5 คันครับ เนี่ยขูดเอาตรงนี้ออกเลย แล้วก็ลงไปใหม่ นี่ครับ โอ้ แมคโครนี้ไม่ต้องออกคันใหญ่เลยครับออกคันแค่นี้ก็สบายแล้วครับทุกคน ทำงานได้สบายเลยครับแมคโคร แค่นี้ครับ120ครับ นี่ฮะ ไปแล้วครับจานต้อม โอ้จานออสทำอะไรกัน อ๋อเอาดินมาทำเป็นคูบ่เอาตรงนี้เอาดินมาทำเป็นคูครับ เป็นคูสาครับทุกคน นี่ฮะ ดินมากองทำเป็นคูสระครับ จะเสร็จแล้วนะครับสระนี้ อยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งครับนี่ ถึงเสร็จครับ บางทีก็ไม่ถึงหรอกครับ ไม่ถึงอาทิตย์หรอกครับ ผมน่าจะเดาผิด ประมาณนั้นเลยครับ เนี่ยก็เอาดินมาทำเป็นคูนะครับ ทุกคน เป็นคูสระครับ เหลือแค่ทาง ปากบ่อนี่นะครับนี่ จะเสร็จแล้วครับ ก็ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ